ยาวไปรอบนี้
ฮัลโหลถ่ายกดยัง
กดแล้วดิ
เอากดแล้วเหรอ ฮัลโหลมึงพูด
อ้าว
วันนี้เราจะไปทัศนศึกษากันนะคะที่อีเวอร์เดี๋ยวเราไปเช็คชื่อกันก่อนค่ะ
ต้องเข้าไม่ต้องซื้อบัตรก็ได้เนี่ย ตรงนี้ก็บ้านหิมะได้ เดี๋ยวมึงไปใส่เอฟเฟกต์นะ Let it go Let it go
ไปแล้วกัน
มึงตอนแรกอะกูว่าจะไม่ซื้อบ้านหิมะแล้วอีอิ๋วว่าบังคับให้กูซื้อบ้านหิมะมันไม่มีอะไรบ้านหิมะเชื่อกูจริงๆมันไม่มีอะไร
อีบอกว่าอยากถ่ายรูป รู้ได้ไง
เอ้า
มันสร้างไม่เสร็จเหรอ
เพื่อนหันมาตกใจ
เดี๋ยวเข้าไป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  เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
หลังจากเล่นเอเลี่ยนนะ มันจะเป็นห้องปฏิบัติการแล้วเนี่ยเอเลี่ยนเขาก็ให้ดูพัฒนาการของเอเลี่ยนแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้การแบบกล่อมจิตกล่อมประสาทเราว่ามันออกมีเอเลี่ยนออกมานั่นแหละ ก็น่ากลัว
อืม
มีความสุขมากนะครับรอบนี้นะครับก็เครื่องเล่นนี้สามนาทีนะครับ เวลาจอดใช้เวลาจอดหนึ่งนาทีนะฮะกว่าเครื่องเล่นจะหยุดนะฮะ เราพยายามพิเศษเลย ว้าว โอ้โห
Oh no.
Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
ต้องอมพระเลยเหรอ คนนี้ต้องอมพระเลยเหรอ
ไม่พามันหลุดเข้าปาก
อ่ะ
มันออกมาจากเสื้อแล้วก็
คือกูสูงไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบก็คือกูจะหลุดออกมาจาก
แว่นอยู่กับยานิน
เนี่ย
อันนี้ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะมากับข้าวมีสองอย่าง <coughs> มีกระเทียมไก่ข้าวผัดให้เลือกเอง โม่
ฮะกระเทียมกับผัดกะเพราไม่ใช่เหรอไก่กระเทียมกับกะ
เลือก เออไก่กระเทียมกับไข่กะเพราโม่เลือกข้าวผัดกะเพราไข่ดาว
นี่แอมแอมเลือก
อร่อยมาก แต่ว่าข้าวผัดกระเทียมไม่ได้เลือกใครเลือกข้าวผัดกระเทียม
แอมแอมแอม
แอมมี่เลือกข้าวผัดกระเทียมไหมครับเป็นไงบ้าง อร่อย กับข้าวเขาทำให้อร่อย
วันนี้ไม่มีแรงพูดเลยว่า
ถ้าอร่อยชูสองนิ้ว โอเค รู้กันเอาเป็นว่ารู้กันอะ
กินข้าวเสร็จเราจะไปไหนต่อคะ
แบ็คโฮครับ
เข้าแบงค์โฮไหม
ดูก่อนว่าเป็นแบบไหน ตอนนี้เราอยู่ในเมืองหิมะ เพราะว่าเราหนีเข้ามาเราไปเล่นจนเราเวียนหัวแบบไม่ไหวแล้วก็เลยหนีเข้ามาเมืองหิมะ
แล้วเราก็นอนด้วย
เราแต่ตอนนี้หนาว
ตอนนี้ตอนนี้แอมมี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังสอบถามน้องค่ะว่าน้องอยู่ตรงนี้มานานขนาดไหนแล้ว
ตอนนี้เรามี แรปมาด้วย แล้วก็เพื่อนแรปอีกหลายๆคน
เราอยากกอดอันเนี้ย
เอาแบบมามา ถ้ามันถ้าขยับได้อะไม่ได้ขยับไม่ได้ แล้วก็เราคิดว่าจะไม่เล่นสกีนะ เพราะว่ามันเย็นมาก
แต่เราอาจจะเล่นก็ได้แต่
ใช่แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อมากับพวกเรา โอ้
แอมมี่เริ่มอากาศหนาว
ไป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 ลงไปไปค่ะไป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  ขอเข้าไปด้วยได้ไหมคะ เดี๋ยวแม่โทรหิมะมาใส่
เฮ้ยเดี๋ยว กูจะอ้วก
หนาวอ่ะ
หายใจชมพู่
ไม่ออกข้างนอกอ่ะ
สวัสดี เรามาทำอะไรตรงนี้อ่ะ หนาว
ตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
เดี๋ยว เดี๋ยว โดนน้ำแข็งปลาใส่ค่ะ ถามว่าน้องอยู่ตรงนี้มานานขนาดไหนแล้วคะ อยู่มาสามสิบปีแล้ว น้องเก่งมากๆเลยนะ ใช่เราแก่มากๆแล้วเราอยากกลับบ้านแต่เขาให้เราอยู่ตรงนี้อ่ะ กมลฉัตรใจร้ายมากนะทุกคน
เล่นไม่รู้เรื่องอะเนี่ย
ช้ามาก จำไปกิ้งเสร็จเป็นไงบ้าง
ดูดูหน้ากูดิ กูไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วกลับบ้านแล้วไม่เอาไม่เอาแล้วพอแล้ว
หนาวไหมหนาวไหม
เออไม่ไม่หนาว
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยหนาวไหม
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่เลย
จะอ้วก
<laughs> สงสารหายใจหายใจหายใจ
หายใจเข้าลึกๆตอนเล่นแรกๆเขาก็เป็น มีโอมอนจะสไลด์ให้ดูนะคะ ไป
เป็นกลายเป็นหมูสไลด์
อ๋อ ไหน
นู่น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 
อ๋อ อันนั้นคือโอมอนกับอิ๋วนะคะแล้วก็อาจารย์แอร์
อากาศตอนเนี้ยประมาณห้าองศาละ
ลบ
ลบห้าองศาเหรอ
ลบสองหรือเปล่า
แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีลื่นสเก็ตก็ลื่นแล้วหนาวมากหนาวแบบปวดหูมันแบบเป็นลมตีหน้าบึ้บบึ้บเย็นมาก
ปีหน้า คือแบบต้องเอาต้องเอาถุงมือเข้ามา
ใช่แบบว่าอันนี้ไม่ได้เอามือมาเย็นมาก
ถ้าอยากปั้นถ้าอยากปั้นหิมะต้องเอา
แล้วก็หูจะปวดมากตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ต้องรีบออกละ
เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกเลยค่ะ
แอมทางนี้รีวิวสิ รีวิวสนุกไหม
สนุกมากแต่เราไม่ไหวแล้ว
เป็นไงบ้าง <laughs> เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
อยู่กีดังมาก
เป็นไงบ้าง
มึงมันแบบมันก็เสียนะแต่มันแป๊บเดียวถ้ามันนานกว่านี้จะสนุกอะ
มันหัวจะนาย เบเบมากไม่น่ากลัวเลยจริง
ถ้าเกิดมันถ้ามันนานกว่านี้แบบ
ๆเอออีกนิดนึงอ่ะ
เออ น่ากลัว
แกรนด์แคนยอนกับซูเปอร์สเปซรีวิว
แกรนด์แคนยอนซูเปอร์สเปซ ถ้าแบบ โอเคแกรนด์แคนยอนอ่ะมันเหมือนแบบไปล่องเรือใช่ไหมแล้วก็เปียกบ้างไม่เปียกบ้างแล้วแต่มันจะหมุนไปทางทิศทางใครแต่ Space อ่ะเปียกทุกคนแล้วแต่ว่าเปียกมากเปียกน้อยเหมือนกัน มันเพราะว่ามันแบบมันเป็นการม่านน้ำขึ้นมาแล้วก็ฟืบอย่างเงี้ย
ใส่เสื้อกันฝนก็เปียก
ใส่เสื้อกันฝนยังเปียกก็ต้องคิดเอาว่าเปียกมากเปียกน้อย
โอ๊ ย หินน่ะ
แต่ว่าก็สนุกดีเพราะมันดิ่งลงมา
มันไม่โดนอ่ะ
มันขึ้นไปแล้วมันก็ดิ่ง
คิดว่าจะเปียก
อ่ะผู้รีวิวดิคนที่เปียกที่สุด
ก็อย่างเงี้ย ต้องไปเดินตากแดดแล้ว เดี๋ยวขึ้นรถไม่ได้ ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวหนาว พูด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 
ดีแต่ว่าเหนื่อยแล้วก็ที่โรงเรียนให้เวลาน้อยด้วยก็เลยยังเล่นไม่ครบเลย
ชอบชอบอันไหนที่สุดอ่ะเล่นอะไรไปบ้างก่อน
ลืม
อ่า อันแรกคือ เอเลี่ยน
เออ
เฮอริเคน
อืม
แล้วเราก็ไปไหนต่อไวกิ้งเหรอ
ใช่ใช่ แล้วก็ไปแบ็คโฮ
แบ็คโฮ
มึงอ่านพอเทหน้านี้ไปดิ
ไอ้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะทุกคน ตรงเนี้ยคือได้ดีมาก
รีวิวบ้านยักษ์หน่อย
น่ารักมาก
ใหญ่มาก
น่ารักมากไม่ใช่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย
ถ้าเราพูดว่าการเที่ยว ที่ สมบูรณ์แบบมันจะไม่สนุกครั้งนี้เป็นการเที่ยวที่สนุกเพราะมัน มีอุบิเหตุเกิดขึ้นมา
เอาแล้วเนี่ยเป็นตอนกลับด้วยบอกเขาด้วย
ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะกลับแล้วแต่วุ้นเส้นเพิ่งจะค้นพบว่าเป๋าตังหาย
ไปแล้วในกระเป๋า
ก็คือมันเป็นอุบิเหตุที่เราไม่มีใครคาดมาก่อนไม่มีใครรู้ ก็ต้องมาตอนนี้ก็หาครบทุกกระเป๋าแล้วที่เดินพร้อมกัน มัน ทำยังไงอ่ะก็ต้องไปบอกคุณครูให้คุณครูประกาศให้เพราะอาหารในกระเป๋าทุกคนแล้วไม่เจอไง
นี่นะเรามาดูคนที่แบบหลับทุกทริปเลยก็คือคนนี้หนึ่งคนนะคะน้องชีฟของเราหลับทุกทริปเลย ตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงโรงเรียนแล้วแล้วก็ไอ้เรื่องกระเป๋าที่เราพูดไปกระเป๋าตังค์ของวุ้นเส้นก็คือเราอ่ะไปบอกประชาสัมพันธ์แล้วเดี๋ยวเขาจะโทรมาบอกว่าเจอไหมแล้วเขาจะส่งตามที่อยู่ในบัตรแต่ถ้าไม่เจอเขาก็จะโทรมาบอกเหมือนกันว่าไม่เจอ คือถ้าให้รีวิวเครื่องเล่นที่เล่นไปก็ จำไม่ได้เล่นไหนไปบ้างอิ๋วชอบอันไหน ชอบเฮอริเคนค่ะ ชอบหัวทิ่มหัวตำ
ผู้อะ
เราเหรอ เราเล่นไวกิ้งไปแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ค่อยใช่ทางเราเท่าไหร่แต่ก็โอเคเล่นได้
ไอ้ผู้กลัวความสูงกันทุกคน
แต่ก็ไม่รู้ว่าชอบอันไหนเพราะว่าไปบ้านผีสิงก็หลับตาหมดเลยแล้วก็ไม่รู้อ่ะแต่คือ ไม่มีอ่ะไม่มีแบบ special เลย
อ่าเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าเล่นอะไรกันมาบ้าง
สามอ่ะ
ก็เราเล่นอันนี้ไปแล้วนะคะ
เอานี่
Super Space แรปเตอร์ แล้วก็อะไรเนี่ย แกรนด์แคนยอน อะไรอีก
แบ็คโฮ
Black Hole ไวกิ้ง รถบัมได้เล่นปะไม่เนาะ
ไม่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 
ไม่เฮอริเคน
มีบ้านผีสิงด้วย
โรยโรยเคนใช่
แล้วก็อะไรอะฮาริเคนเอเลี่ยน
แล้วก็รถไฟ
รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะยะ
อ๋ออ๋ออ๋อเขาเล่นในนั้นด้วยเขาเล่นรถไฟคุณปู่ด้วยไอแอมกับวุ้นเส้นอยากไปก็เลยเอาไปด้วยระหว่างเราพวกเธอเล่นไหนนั่น
เออ แล้วก็เข้าเมืองหิมะด้วยทุกคน
อ่ะเราซื้อไปสองอันเราซื้อไปสองอันเราซื้ออะไรบ้าง
ปวดหัวมากเมืองหิมะ
ฮะ
เราซื้อตั๋วเพิ่มไปสองอันเราซื้ออะไรไปบ้าง
อ๋อไอ Sky Coaster กับ บ้านหิมะ
หนึ่งสองสามอ่ะ
ถึงเครื่องเล่นที่ชอบ
ก่อนเลยเหรอ
เอา Sky Coaster ก่อนที่เธอไปเล่น
เออก่อนแล้วเด้อ
Sky Coaster เหรอ ก็หนุกดีนะทุกคน ก็ก็เสียวขาแต่ว่า
เดี๋ยวอัดเดี๋ยวอัดคลิปมาให้
คือเหมือนมันจะเหมือนมันจะเสียวนานกว่านี้แต่คือแบบมันไวมากอ่ะ มันแทบแบบแทบไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ เออ แต่ก็ดีสูงสูงดี
อ่ะเราบ้านหิมะเป็นไงบ้าง
หนาวดิไอ้นี่หน้าผดขึ้นเต็มหน้าเลย
คนไหนคนนี้เหรอ
เออ แต่ว่าหาย
ตอนนี้เป็นไงบ้างหายแล้วหายแล้ว
โคตรน่ากลัว แล้วแต่ว่าเย็นแล้วมือเหี่ยวเป็นตีนเป็ดเลย
มาเห็นว่าลบห้าเลยมั้งอุณหภูมิ
ใช่ตอนเราเข้าไปลบห้า
โง่ ตากล้องคนนี้ชอบอันไหนมากที่สุด ที่เล่นไป
ชอบอันไหนที่สุดหรอ นึกก่อน
เอาหอยใครใส่หมวกบัวล่าสุด
ไออันนี้ Black Hole แล้วกันเพราะรู้สึกว่ามันสวยดีอะ
รีวิวก็คือเมื่อกี้เชฟบอกว่าเชฟชอบ Black Hole แต่คือพอเราเข้า Black Hole ไปเว้ยเรารู้สึกมันกระตุกแรงมากอะแล้วเราก็คือหลับตาแล้วคือหัวนี่ก็คือซุกเพื่อนไปแล้ว เพื่อนต้องกดหัวไว้ไม่งั้นอาจจะหลุดออกไปค่ะ
ชอบชอบอะไรที่มันเป็นอวกาศอะก็เลยแบบชอบมาก
ไม่งั้นก็คือหัวขาดไปแล้วฉันน่ะแค่นี้แหละบ๊ายบาย